มาแม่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 
ข้างล่างสูงมาก ตะบุยกำลังไต่เลย
เก่งมากลูก ไปอ่ะแม่สู้แม่ สู้เพื่อน้องแม่ อย่าแม่อย่า
ตอนนี้แม่ปุ๋ยกับหนูยิ้มหนูแย้มจะนี่เลย ขี่สามล้อ
YimYam TV
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแม่ปุ๋ยจะพาหนูยิ้มหนูแย้มมาที่โป่งแยงนี่เลยค่ะ Jungle Coaster and Adventure Park นะคะ หนูยิ้มหนูแย้มแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะไปเล่นอะไรเอ่ยหนูยิ้ม
โหนส
โหนสลิงเล่นซิปไลน์นะคะ14 ฐานที่นี่500 บาทนะคะบนต้นไม้นู่นเลยนะคะ
อย่าลืมกด
หนูยิ้มกับหนูแย้มแต่งตัวเรียบร้อยพร้อมกับแม่ปุ๋ยครั้งนี้นะคะพ่อบอมจะไม่ไปด้วยเราจะไปกันแค่3 คนนะคะ
พ่อกลัวตก
พ่อบอมกลัวตกเพราะพ่อบอมน้ำหนักเยอะนั่นเอง
90 กว่าพ่อน้ำหนัก90กว่า
ใช่ค่ะเราก็เลยต้องไปกัน3 คนแต่หนูยิ้มหนูแย้มต้องระวังนะคะพี่ๆบอกว่ารอตรงนี้แป๊บนึงพี่แต่งชุดแป๊บนึงค่ะเราจะเริ่มฐานแรกตรงนี้นะคะ เด็กๆขึ้นไปเลย
เวลาโหนนะครับมือห้ามจับสายเคเบิลตัวนี้เด็ดขาดนะครับ เวลาตัวนี้มันวิ่งครับจะวิ่งเร็วเนาะพอจับปุ๊บ
ต้องจับเฉพาะจนตัวข้างล่างเท่านั้นนะคะ
นิ้วเราห้ามจับนะสองมือให้จับตรงนี้เลยนั่งลงครับ ปล่อยตัวตามสบายเวลาโหนถ้าไม่กลัว สามารถกางแขนได้เลยนะครับใครกลัวจับตรงนี้ครับนั่งลง ยกขาก็จะไหลไปเองนะครับพอไหลไปถึงด้านหน้าครับจะมี staff หนึ่งคนเป็นคนรอรับนะครับเขาเป็นคนบอกให้ยกขา ยกขาขึ้นนะครับผมอย่างงอขาครับยกขากระแทกในแพลตฟอร์มตัวนี้ได้เนาะยกขาพ้นๆเลยพอไปถึงก็ยืนขึ้นครับ เดี๋ยว staff ก็จะปลดอุปกรณ์ตั้งกระสายเคสต้นไม้แบบนี้นะครับผม โอเคนั่งลง1 2ไป
หนูแย้มบ๊ายบาย หนูแย้มต้องมีแรงส่งในห้องเด็กๆตัวเล็กนะคะอาจจะติดตรงกลางได้ต้องมีแรงส่งนิดนึง หนูยิ้มสู้ๆนะ
นั่งลง
บ๊ายบา
1 2 ไป
ยหนูยิ้มกำลังจะไปนะคะ
ยิ้มต้องปล่อยขาให้โดนต้นไม้ด้วย
ลง1 2ไปครับไป
แม่ปุ๋ยกำลังจะไปนะคะเย้ ไปเลย
โอเคค่ะพร้อมยัง 1 2ไป
หนูแย้มไปแล้ว แย้มไปเลย ยกขาด้วยนะหนูยิ้ม ทำอะไรคะ
โอเค
บายบาย
1 2 ไปค่ะ
ไปแล้ว
โอเคครับผมนั่งลงครับ1 2 3ไปยกขาเลย
ต่อไปแม่ปุ๋ยนะ ยิ้มแย้มพ่อบอมอยู่ตรงนู้น พ่อบอม เห็นทำไมไหมทำไมอยู่ตรงนู้น
Oh my god.
โอ้โห ตอนนี้เราจะต้องขึ้นบันไดขึ้นไปนะคะโอ้คือต้องขึ้นบันไดไปนะหนูแย้ม
ขึ้นไปแล้ว
ไปเลยค่ะลูกพามันขึ้นไปด้วยค่ะพาเส้นขึ้นไปด้วยนะ โอเคนะเก่งมากเลยยิ้มแย้มสุดยอดเลยเดี๋ยวตอนเย็นไปบอกปู่กับย่านะว่ายิ้มแย้มเล่นแบบนี้ได้ด้วยอ่ะ สุดยอดเลยลูกเก่งจังเลย ยิ้มสู้ๆนะลูกเก่งเก่งที่สุดเลยนี่นะดูข้างล่างสูงมาก ข้างล่างสูงมาก ตะบุยกำลังไต่เลยไต่ขึ้นไป
เอ๊
อ้าวหวาดเสียวมาก
พร้อมยังพี่ยาย เอามาไปรอบพี่ยาย
โอ้ลงอย่างนี้เลยเหรอ มันจะตกลงไปข้างล่างเลยนะคะ
หนูจับนี่ลูก จับนี้จับนี้โอเคลูกนั่งลงค่ะ
หนูแย้มสู้ๆนะ
เก่งมากลูก ไปค่ะ
สนุกสนุกเฮ้ยหนูแย้มบอกว่าสนุกมากหนูยิ้มโอ้ยสู้ๆสู้ๆสู้ๆนะยิ้มสู้ๆนะลูก
หนูจับตรงหน้าอกเร็ว นี่โอเคนี่จับนี้
ถ้าไม่โอเคร้องไห้ได้ไม่เป็นไรค่ะนะ
จับนี้นะพร้อมยังลูก นั่งลงค่ะ นั่งลงเลยเดี๋ยวลุงปล่อยช้าๆลูก ไปค่ะฮึบ
ถึงแล้วค่ะ
แม่สู้แม่ สู้เพื่อน้องแม่ อย่าแม่อย่า แม่อย่าแม่ ค่อยๆแม่ค่อยๆนั่งลงไป เดี๋ยวผมปล่อยช้าแม่แม่อย่าอายน้องมาแม่ แม่ อย่าอายเด็กแม่บอกให้น้องว่าไง บอกให้หนูยิ้มว่าไงร้องไห้ ร้องไห้แม่ร้องไห้
แม่ปุยลงมาเลย โซโซ ลงมาเลยค่ะ
ครับแม่ ครับแม่ แม่ แม่ปล่อยมือ
โอ้ย
มันเหมือนเราตกเหวอ่ะ
ไม่เคยเห็นสลิงแบบนี้มาก่อนเลย
โอเคพร้อมนะหนึ่งยกขาค่ะ ยกขาเร็ว
ไปแล้ว หนูยิ้ม bye bye ลูก
โอเคพร้อม
bye bye ค่ะ เย
หนึ่งส้องไปค่ะ
แม่ปุ๋ยบ้าง ไปเลยแหม คิดชอบ โอ้โหดูดูดูโอ้โหนี่มันสไปเดอร์แมนไปเชือกแล้ว
เย้อันนี้สบายเลย โอ้มันมีด่านตรงนั้นด้วย วันนี้มันจะเป็นทางแบบ แท่งไม้แล้วมีเชือกนะคะเราก็จะเดินไต่ไต่ไปแต่ความยากคือมันจะโยกเยกด้วยนะคะ ใช่แท่งไม้ต้องมันก็เล็กด้วย ไปกันเลยมาจริงๆนี่คือบาดเสียวเหมือนกันนะคะ ไปแล้ว
นี่มาลูก
เย้ ตอนนี้เราอยู่บนต้นไม้นะต้นไม้ตรงนี้คือมันอยู่ยอดแล้วนะเนี่ย ข้างล่างสูงมากเลย ดูมองจาก ข้างล่างดู โอ้โห
คนก็เยอะเหมือนกันนะเราก็สวมแมสตลอดเวลานะครับช่วงที่เล่นนะครับ
ไปเลยหนูยิ้มน่ารักจังเลยไปเลยลูก ตรงนี้นะคะจะเป็นเหมือนแผ่นไม้ซิกแซก แต่ก็จะมีตาข่ายอยู่ด้านข้างนะคะ เราต้องเดินตามทางไปเลย โอ้ยแต่มันจะมีโยกแยกอยู่นะคะ
ไม่อย่าโยกแม่
ไปเลยไปเลยไปเลย มีตาข่ายอยู่ค่ะ
ฮึบ ฮึบฮึบใจเย็นลูก
เย้ อันนี้นะคะ จะโรยตัวลงข้างล่างอีกแล้วนะคะ
ลงช้า จับตรงนี้เลยนั่งลง
หนูยิ้มไปเลยลูก
โอเค
นี่เป็นแบบนี้ค่ะ เราจะได้ปั่นสามล้อไปแล้ว โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะปั่นนะยืนนั่งข้างหลังนะ เนี่ยมันมีล้อที่ล้อลากตรงนี้ค่ะ ดึงสามล้อมา เย้ โอ้แม่ปุ๋ยจะปั่นสามล้อนะ ไปปุ๋ยจะปั่น
ตอนนี้แม่ปุ๋ยกับหนูยิ้มแย้มจะนี่เลย ขี่สามล้อ
เย้ สนุกสนานมากๆเลยนะคะโอเคค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมา ตรงนี้ก็มาได้นะคะ ตรงนี้เลยสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวพวกเรานะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
สนุกเลยเหรอคะ